สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade ค่ะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอนจะมาทำคุ้กกี้กระเทียมชีสนั่นเองนะคะ เริ่มต้นด้วยการเตรียมเอาเนยสดจืดนะคะ ตอนนี้แอนก็พักเอาไว้ในอุณหภูมิห้องได้สักครู่หนึ่งแล้วนะคะ น้องก็มีความนิ่มลงนะคะ แต่ว่ายังมีความเย็นอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะตีให้เนยสดกระจายตัวนะคะ โอเค พอเนยสดอ่อนตัวลงนะคะ ตีจนกระจายตัวแล้วแบบนี้นะคะ แอนก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปผสมค่ะ ตีผสมให้พอเข้ากันนะคะ ให้เนยเนี่ยเขามีสีอ่อนลงเล็กน้อยนะคะ ตีจนเข้ากันแล้วแบบนี้นะคะ ใส่ไข่แดงลงไปนี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แอนจะทำการปาดชามผสมนะคะ ส่วนผสมเขาจะได้เข้ากันดีนะคะ เนยแบบว่าเนียนมาก ได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็นำพาร์เมซานชีสผงแบบนี้นะคะ แอนใช้ยี่ห้อนี้เลยนะ นำลงไปผสมนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ โอเค ผสมได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ ปาดโถผสมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการร่อนส่วนของแห้งลงไปผสมค่ะ ตรงนี้ก็จะมีแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็แป้งเค้กค่ะ เทลงไปเลย ตามด้วย เกลือค่ะ ผงกระเทียมนะคะ กระเทียมผงค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นผงฟูนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ร่อนลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วผสมให้เข้ากันด้วยสปีดต่ำนะคะ หรือว่าใครจะใช้พายยางเป็นตัวผสมก็ได้ค่ะ ผสมแค่พอเข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เนื้อคุกกี้ที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทำในส่วนของคุกกี้โดเสร็จเรียบร้อยนะคะ แอนจะใช้นี่ค่ะ สกู๊ปไอศครีมนะคะ ขนาด สามเซนติเมตรนะคะ ตักแล้วก็วางลงบนถาดอบเลยนะคะ ตักให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ ตักครบหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะนำเอานี่ค่ะ ส้อมนะคะ กดลงไปค่ะ กดนะคะ แล้วลาก กด แล้วลากค่ะ ให้มีความหนาขึ้นมาประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ แต่งหน้าคุกกี้เล็กน้อยนะคะ ด้วยพาเมซานชีสขูดฝอยนะแอนใช้ยี่ห้อแบบนี้นะคะ เป็นแบบขูดนะ โรยชีสบนหน้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ แอนจะโรยด้วยพาสเล่นะคะ โอเค ได้แบบนี้แล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกจากเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้หอมมากคุณผู้ชม นี่นะคะแอนก็จะพักให้เขาเย็นนะคะ บนถาดอบแบบนี้นะคะ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายนะคะ ไปพักบนตะแกรงค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับน้องคุกกี้นะคะ กระเทียมชีสนะคะ Parmesan garlic cheese cookie นั่นเองนะคะ นี่นะคะ น่าทานมากๆเลยคุณผู้ชม ดูนี่นะคะ โอ้โห เนื้อของคุกกี้นะคะ จะกรอบนะคะ ร่วนละลายในปากนะคะ แต่ว่าไม่แข็งนะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อือหือ นี่นะคะ เนื้อคุกกี้จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่าทานมากๆนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับคุกกี้ชีสกระเทียมนะคะ กระเทียมชีสสูตรนี้นะคะ อร่อยมากๆ รับรองใครทานก็ต้องติดใจนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสูตรขนมจาก AnnMade ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กันด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ